คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ มีหลานสาวพายายไปหาหมอ ปกติแล้วเนี่ยก็จะไปที่นี่เป็นประจำแต่คราวนี้ต่างไปจากเดิม เพราะว่าประวัติการรักษาคนไข้เนี่ยหายไป พอไปถามหมอเจ้าของไข้โดนหมอไล่ให้กลับบ้านไปชมภาพเหตุการณ์ค่ะ
โกรธอะไรโกรธอะไรหมอคะไม่ได้โกรธ
ไม่โกรธค่ะเพราะจะให้ยายกลับไปเอายาที่บ้านไงโกรธ
เนี่ยกลับไปเอายาที่บ้านมา
เอายามาเป็นตัวอย่างเอามาแล้วไม่โกรธสิคะแม่อายุเท่าไหร่ให้นั่งรถไปรถมา
แล้วเอามาหรือยังคะ เอ๊
อย่าบอก
หมอทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ก็เห็นพูดลากๆก็เลยนิดนึงไง
หมอไม่ได้ลากอะไรเลย
ไม่แล้วฟังว่าคุณบอกว่า
งั้นเดี๋ยวรบกวนไปตรวจกับหมออีกท่านนึงแล้วกันค่ะ
อ้าวหมอไล่คนไข้เลยงง
คุณยาย
โอ้โหหมอปากแซบจังเลยว่ะ เงียบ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 นะ ก็ไม่ได้ด่าพูดดีๆนะคุณหมอแล้วคุณหมอลากเสียงก่อน
เป็นคลิปที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลายเลยนะคะ คลิปวิดีโอที่นางสาวลำดวนชาวนนทบุรีระบุบอกว่า พายายวัย 75 ปีไปหาหมอ แต่ว่าถูกหมอไล่ออกจากห้องตรวจ จนต้องถามหาจรรยาบรรณแพทย์ ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้รับคลิปนี้แล้วก็ลงไปในพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาวลำดวน เธอเล่าให้ฟังบอกว่า เช้าวันเสาร์ตัวเองและแม่เนี่ยไปหาหมอที่คือเขานัดตามนัด เมื่อยายเข้าไปหาหมอไม่นาน ยายออกมาบอกว่าประวัติคนไข้เนี่ยหาย จ่ายยาให้ไม่ได้ ให้พายายกลับบ้านไปเอาซองยาเก่ามา ตนก็แปลกใจว่าประวัติคนไข้หายคืออะไร ยอมรับว่าเริ่มมีอารมณ์แล้วก็ไม่พอใจที่ต้องให้คนแก่เดินทางกลับไปแบบนี้ทำไมโรงพยาบาลไม่อธิบายว่าทำไมประวัติหาย พอมาโรงพยาบาลอีกรอบ คราวนี้ทำตามที่หมอบอกเลยค่ะ
ครับ
คือเอาซองยาไปให้เภสัชกร 3 ชนิด เพราะว่าอีก1ชนิดเนี่ยยายทิ้งซองไปแล้วเภสัชกรก็จ่ายยาให้ไม่ได้ โมโหมาก จึงบอกให้มีคนอธิบายให้เข้าใจ แต่กลับไม่ได้รับคำตอบ จากนั้นเมื่อยายได้เข้าเจอหมอผู้หญิงในคลิป ก็ได้ยินเสียงหมอในลักษณะที่ไม่พอใจ รู้สึกน้ำเสียงของหมอเนี่ยมีอารมณ์ ก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามคลิปค่ะ
บ้านน่ะหนูงงมากเลยทำไมถึงหายก็มาชี้แจงดิหนูก็เลยว่า มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่าในการประวัติหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบว่าพูดว่า แล้วแบบว่าก็แบบเนี่ยประวัติหายหมอก็เครียดพยาบาลก็เครียดหนูก็เครียดแล้วประวัติหายหนูก็เครียดแต่ว่าทำไมไม่พูดกันดีๆหนูอ่ะคือคุณช่วยปฏิบัติพูดจากันดีๆหน่อยสินิดนึงคนเหมือนกันคุณหมอก็เหนื่อยคนไข้ก็ป่วยมัน ก็มีอารมณ์กันทั้งคู่สิ่งที่หนูต้องการหนูไม่ได้ต้องการเงินต้องการทองจากเขาเลยพี่หนูย้ำคำเดิมว่าหนูต้องการให้เขาขอโทษหนูแล้วหนูพูดแบบจากใจจริงเลยแบบว่าใจเลยนะถ้าเขากล้าขอโทษออกมาขอโทษหนูต่อหน้าหนูก็กล้าขอโทษเขาแบบสำนึกผิดเหมือนกันเพราะว่าในคลิปหนูก็มีปากมีเสียงกับเขา